เครือ หมดนกกินมันแล้วนะ ไม่ทันนกเลยนะ นกโอ้ เสียดายกล้วยอะไรเนี่ย นกกินมาแล้ว กำลังสวยเลย แต่นี่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่มันมีใหญ่กว่านี้เคยใหญ่กว่านี้อีก อันนี้ก็ กำลังกินอยู่ สองเครือ สองเครือ ตัวนี้เสียดายนกกินหมด อันนี้สวยอันนี้กำลังสวย อันนี้สุกทีหลังมั้งนี่นกไม่ทันกิน ปากช่อง50สำหรับคน ทำสวน ถ้าอยาก ปลูกครั้งเดียวต้องปลูกกล้วย กินได้ทุกอย่าง หัวปีกินได้ใบตองใช้ได้ ปลูกครั้งเดียวจบ ไม่ต้องไปดูปลูกหลายที่แต่ว่า ต้องดูแลหน่อย ดูแลพวกยาพวกอะไรเนี่ยมีปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยหน่อย ลูกมันจะใหญ่ มีสองเครือ กลับบ้านก่อน